เอียงก็กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผม ไม่นอกจากหัวจะมาเล่นเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ
ไอ้สัตว์โคตรเวียนหัวเลยอะ
เฮ้ยมันกลับหัว
ไอ้เหี้ยเวียนหัวจะอ้วกนะ
อ๋อมันเด้งไม่ได้
เอาเหรอ
อีแบบนึงมันเด้งไม่ได้
โอ้แต่กูเวียนหัวเนี่ย
เฮ้ยเน็ตมากวนเน็ตมากวนเน็ตมากวน อ้าว
อ้อ
ขอโทษ
เราเตะครั้งนึงดิ
กำเวียนหัว
แป๊บนึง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 
โอ้ยกูเวียนหัว
เดี๋ยวเรามาเล่นแบบนิสัยมีคนเดียวกัน เราคิดว่าเราจะตอนนี้ดีกว่าจะอ้วกหายอยู่แล้วเนี่ย กูจะอ้วก
คุณจะอ้วกไหมครับมันจะอ้วกมากเลยตอนนี้ได้ให้ผมเตะไหมเราต้องรีบ กูเวียนหัวเว้ย เฮ้ย โอ้ย
เราคิดว่าเรามาเล่นแบบนี้ใส่มีสัตว์กันดีกว่า
กดใครดี กดนี่ดีกว่าเจ้าโล่
มันจะได้ไม่ต้องมาขี้เกียจ คนที่ดีที่สุดในกลุ่มอ๋อนี่แหละไอ้ที่นายชอบอ่ะ โรงเรียนนี้ที่นายชอบ
ไหน โอ้โหนี่ว่ะ
อะไรเนี่ย
บักหรือเปล่า
เฮ้ยกูลืมเปลี่ยนกัน
ปิด
เอาแล้วก็คือเร่งความเร็วอย่างเดียวเอาถ้าไม่ตัน ผมเลือกสไปร์ผมชอบสไปร์เอาเปลี่ยนเป็นร่างไฟ
นี่ก็ EP ที่3แล้ว กันน่ะ
อ๋อฮะ
มาคุณตอบซะดีๆโอ้โห
โอ้ยโดนด้วยหนามกู
ไอ้สุคุยอีกคนนึงมันติดไฟผมอะ
ต่อไปเปลี่ยนคนซะนั่นก็คือจะเอาวิสุมาเสริม
Let's go get him.
เอาอันนี้ดีกว่าเอาชิลลี่
เนี่ยมากวนอีกว่า
ดูว่าเจอแกมานี่ทุยผีจับมือ ว้าย นี่ไหน เห็นรอยค่าปะ
เอ้ยเอาของมันไม่ได้ยุตายห่าเลย ต้องผมเลือกสมัคร ต้องผมเลือกหอมไล่อยู่
ไม่เออ
เฮ้ย ฮ่าฮ่าไม่ให้ฆ่ามึง
โอ้ยคุกิมะคอนอะ
สัตว์เนี่ยถ้ากูเจอตัวเมื่อไหร่กูจะฆ่ามึงทันทีเลย กลายเป็นคนฆ่าเพื่อนฉัน
เออ
ต่อไป คนปั๊มวิทยุ เป็นร่างธรรมดาดีกว่าผมชอบไม่เป็นร่างนี้แหละ จะได้ไม่ต้องมาขี้เกียจลอง
ผมเลือกคนการ์ดเอาฝูง เปิดแมป
ตอนเห็นผมไหมอ่ะ
เห็น
ไอ้ตอนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตายพร้อมกันเลยสัตว์นี่ ทำไม ตายพร้อมกันเลย ตายพร้อมกันเลยนะ
เออ
ผมโดนคนจะโดนคนใหม่เนี่ย
นี่เนี่ย เออ เอา หูยัง ไม่
ผมอยู่ตรงที่ยากเนี่ย
ไอ้บลูแกจงตายแล้วล่ะ
ไม่กูฆ่าผิดคน กูลื่น อุ้ย
มึงฆ่าผิดกูแล้วมั้งอะ
<laughs> ก็จะปารัวเล่นๆนะฮะ เออ ผมจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่ฮะ
กระจายขนมมะคอน
ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ใครฆ่ามึง
นายพยาบาลอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตรงนี้
เฮ้ย
ไอ้ตรงนี้แหละ โอ้น้องไม่ติดเลยอ่ะน้องหลับต่อ
ฮะ
น้องหลับต่อวันขยะไอ้ ถึงเวลาผมเห็นที่หมายว่าเห็นที่นี้มันเกิดตรงใจ
มึงเห็นที่เก่าไหม เฮ้ยไม่มีสารเคมีใช่ไหม
อันนี้ไง
อือ
Good
อุ้ยรวม4,410มือ
ผมจะเอาสไปแล้วกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าถึงช้าใช่ไหม
ผมจะเอาสไป
เลือกใครดีวะ
เดี๋ยวคุณการ์ด
นี่เขาจะใช้รุ่นน้อง กูเกิดใกล้มึงเลย ตา ไม่
เฮ้ยก้าคุณจะเกิดก้า
นี่แน่นี่แน่ อ๋อ อ๋อ ไหนว่าตามน้องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
อยู่ไหน กูจะกา เย้
นี่แหละ
ในเกิดข้างนอก ในเกิดตรงนี้ผมเกิดข้างในอย่ามากวน
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ยลอล่า แกมานี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ้า
นายไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
มาอ้าวนี่เราคนนี้นี่หว่า แกฆ่าน้องฉัน
<laughs>
เป็นไรเนี่ย
อยู่ที่เดิมเลย
อ้าว เฮ้ยมันกระโดดมาเร็วจัง โอ้ ผมจะเลือกเสือคุยต่อ
นี่ได้แล้วนี่สุคุยเปิดแมป
การ์ตูนน้องเอาเกล็ดเป็นร่างทองแม่งเลย
ฮ่า
เป็นเหี้ยการ์ตูน
นี่แน่ โอ้ชิบหายแล้วเร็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 ว
มึงดูสิกูดิซับซ้อนกันแล้วอ่ะมึง เห็นสิกูไม่นำมันซับซ้อนมันซับซ้อน
เฮ้ยนี่ เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ เอ้ย
ไม่สงสารอ่ะ <laughs> สงสารเหลือเกิน
แตกเป็นสองส่วนเลยแล้ว ส่งจดหมาย <laughs> ส่งจดหมาย ผมเลือกคนเด็กที่มันเป็นส่งจดหมาย
มาเลยสัตว์
18ไอ้แม่งยึดไอ้สัตว์ควายแม่งยึดไอ้สัตว์ควายแม่งยึดไอ้สัตว์ควาย ว้าใครละคนนั้น
ผมสงสัยสุดที่มันเอาเด็กไก่อะเพราะว่ามันค่อยหลุดทีละชิ้นทีละชิ้น มันต่อสู้ตัวหาอะไรวะ
ต้องกูโดนคนเดล่าลุมตี
นี่แน่
นายเห็นกูเริ่มบังคับไหมนั่นเลือกใคร
ตัวเกมอัปเดตเป็นแมงมุม
เนี่ยไม่เห็นบังคับกูไหม
เห็น มึงระเบิดป้องทำไม
แล้วก็คนสีลูกจ๋า ก็มา ก็
นะ โอ้ไม่มีทางเลื
สัตว์ เกิดวันที่ใหม่ก็มีข้อ
Your soul is mine!
สลับกัน
มึงเลือกใครกูเลือกคนตาม
ผมเลือกเอ้ยนี่คนเป็นวันที่ใหม่ก่อนนะ เนี่ย ก็นะผมเลือกสไป
เลือก
เลือกสไป
ความเปาะวิทยุ
อะไร
หน้า
ไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ได้คือ the best
เอือ
ตายหายแล้วกู ใครต่อสู้อะไรตรงนั้นไอ้สัตว์รอไล่เย็ดแม่ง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  เย็ดแม่งไอ้เย็ดเคกูตายก็ไอ้สัตว์ ลืมควบคุมอ่ะ
ไอ้เหี้ยวน่ะเขาว่าผมเลิกลีออนไง ฮะ แล้วมันหามาก นะ เดินไปกับห้องด้วยกันแล้วมันตลก อ๋อมันจะไม่รู้ใช่ไหม โอเคก็อย่าพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย